อัปเดตต้นมักซิดาพี่น้องหลังพายุเข้า ปรากฏว่านี่ <laughs> ในสูบน้ำออกพี่น้องน้ำท่วม ท่อพญานาคดูดพี่น้องน้ำท่วมแต่ก็ยังไม่มีอาการอีหยัง น้ำท่วมเพียงแอวเลยพี่น้องวงนี้ กำลังให้ลูกให้น้อยพี่น้อง น้ำท่วมเมื่อวานนี่ท่วมมิดต้นเลยโอ้บ่แม่นมิดต้นครึ่งต้น ใส่ท่อพญานาคดูดเลยมือนี่ ก็ลดลงแล้วล่ะ มันต้นน้อยอยู่พี่น้องแล้วมันอันนั้น งาหัก มันหน่วยใหญ่แล้วงามันหัก พี่น้องเบิ่งหน่วยมัน มันหน่วยใหญ่เป็นกิโล งาหัก อันนี้กิมจูใส่แดงพี่น้อง หน่วยใหญ่ ถึกหน่วยละโลบางหน่วยกับบางต้นก็สองหน่วยโล งาหักเมิด ต้นมันหน่อยอยู่เนาะ แต่จากหัว เมียพี่น้องตัวนี้งาหัก งาหัก เบิ่งหน่วยมันบัดนี้ หน่วยกับงาพวกเนี้ยล่ะ หัก หน่วยใหญ่ แต่ที่ต้นมันพี่น้องเรียกกับพี่น้องมันถึกแดด แดดเผาเลยพี่น้อง บ่ทันเน่าแต่มันแดงซื่อ นี่แหละพี่น้องก็โดยประมาณก็จั่งซี้ล่ะ กำลังได้หมากได้ผลพี่น้อง งาหักเมิดมันนี่ใหญ่ นี่ใหญ่ละงาหน่อยบัดนี้ เดี๋ยวพี่น้องกระน้ำกระท่วมมาละ <laughs> เอาเดี๋ยวเบิ่งแต่ว่าตายมันเป็น ทนน้ำได้อยู่ท่วมสิบมือก็ได้อยู่ นี่พี่น้องให้หมดฝนซะเกินต้องถากหญ้าถากหยังให้ดีๆแบบนี้ ผักคากับปลูกเป็นร้อยต้นนะพี่น้องน้ำคู่นั่น ปลูกมาเมื่อ พริก ก็เรียบร้อยไปแล้วถึงน้ำท่วม พี่น้องอัปเดตให้เบื้องหลังพายุเข้า ให้เบื้องแค่นี้แหละพี่น้องเนาะเข้าก็งามอยู่ดอกงามอยู่ แต่น้ำท่วมบักซีดาผมเลยจากหัว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ